เจอ GM แน่ๆเจอปะ เฮ้ย <laughs> สวย GM GM เจอโอ
แบนใจไหนอ่านที่หน้าจอสิน้องเลย
นะใครอัดได้ปะ ดาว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  โดนลามพี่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 โดนลามด้านในสวยสวยชุบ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  เหลือใครเหลือใครเหลือ GM ปะ
ไม่ใช่
เจอ GM เจอ GM
มาตรงกลางนั่นไง อืม อืม ไงเพื่อนเบอร์สอง เพื่อนเบอร์สองว่าไง เตรียมดาวมาเสียกี่ดวง
Double kill. The minute that my left hand meets your waist, and then I watch your face, put my finger on your tongue 'cause you love the taste.
ไม่อยากได้คลิปอ่ะไม่อยาก
Inside this place is warm, outside it's
กูทำตบ GM ทำตบ GM
กลางมา เจ็บดาวหนึ่ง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  พันยาตรง
But I stand in California with my toes in the sand.
ผมมาแบกก็เหลือสองคนแล้ว หลังมาหลังมามา
Touch my neck,
มาโอ้ยหัวแตก
Wasted shorts. She knows what I think about. What I think about. One love,
ทั้งหัวมันเถอะมันอาจจะแบบว่า เกิดมันไม่เคยฆ่าเจมมันเนี้ยตื่นเต้น
Just us find out.
จะพินรูปไปแบบฝากคุณแม่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้
ทำตบ GM เลย เป็น เขาบอกว่าไงเขาบอกว่า อยากได้คลิปมาก
Take your breath away. I don't mind if it's not
GM โดน GM โดน GM โดน GM โดน
So far away.
GM โดนเอ้ยแอ๊ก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 หน่อยรอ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  ขอโทษนะ GM
These hearts adore, on the other these hearts for. Inside this place is warm, outside it starts to pour.
อยากดูสีหน้า GM อ่ะ
ขวามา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 เพื่อนโอ้ยล่วง อภิ ไม่เป็นไรเรามีแกนแบกนี่นะดูแล้วปั๊บเก็บ 4 เอส มันแอคอยู่ มันแอคอยู่ตรงนี้ สองตัวเลยกำลังมายืนแอคอยู่ ระเบิดใส่หัวไหม อ้าวอุ้ยเขาให้1 เม็ดอะ
She knows what I think about, what I think about. One love,
ต่อไปต่อไปต่อไป
one love, one house, no shirt, no blouse, just us, find out. Nothing that I wouldn't wanna tell you about, no, 'cause it's too cold for you here and now, so let me hold both your hands in the holes of my sweater. And if I may just
โอ้โห เจมอยู่ไหนวะ เจมโมกูจะเก็บสี่อยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่น่าวิ่งเข้าไปเลย
ตรงเพื่อนด้วยตรงเราด้วยแถวเนี้ย มาแล้วเข้ามาแล้ว มาอีกตัวมาอีกตัววิ่งออกไปข้างนอกอะ ลองอ้อมหลัง ตรงนี้อันนี้เนี่ย ดาวดาวดาว แกตเตอร์ล่วงมีอีกตัวหนึ่งฝั่งซ้ายข้างหน้า ชุบก่อนได้ชุบก่อนได้ ดูให้ โอ้ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาอภิ อภิล่วงก่อนดีกว่า ดาวดาวดาว อยู่ข้างหน้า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  ยิงไอวอลอยู่
Head in the clouds, but my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. You and
ไม่มีเนี่ย เออยา เก็บไปสามไม่ปืนช้าได้เก็บอ่ะ ไม่เลย
What I think about. One love,
เดี๋ยว ONAMO ติมอยู่
one love, one house. No shirt, no blouse, just us.
ครับ
Find out. Nothing that I wouldn't wanna tell you about. No, 'cause it's too cold
เจมดาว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 
And now, so let me hold
อุ้ยอุ้ยดาวเนี่ยลืมดู ตรงนี้ตัวหนึ่ง
And if I may just take your breath away, I don't
ขวามาขวามา ขวาดาว
So far away. The goosebumps start to race the minute that my left hand meets your waist. And then I watch you
มีเสียงข้างในไม่รู้อยู่ไหนนะ โอ้ตัวท้ายอยู่ขวาอุ้ยล่วง มาแล้วมาแล้วตรง airdrop ตรง airdrop โอ้ snipe snipe เก็บปืนฝั่งหน่อยดิ SCAR 3พี่พร้อมกับซองยาว2หมด
โดนโดนโดนไม่หนึ่งโดนไม่หนึ่ง
In California,
ที่เราอ่อนจัดเลย
in the sand, use the sleeves on my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity centered.
แต่เจมเหรอ
Neck and I'll touch yours.
มาดิเจมมากับผมไปเลย
She knows what I think about.
มาดิเจมมาดิเจมมาดิเจมเจมมาดิ เจมมาโต้เจมมาโต้
Us find out. Nothing that I wouldn't wanna tell you about. No, 'cause it's
เฮ้ยไอ้ว่ามีลูกเดียว หายเกือบตาย
Double kill. And now, so let me hold Both your hands in the holes of my
ไหนโอ้
I may just take your breath away.
Triple kill.
I don't mind if there's not much to say. Sometimes
สแกน QR โอนตีไงครับ เปิดแอปสแกน QR ไม่ได้เหรอ
start to race. The minute that my left hand meets your waist, and then I watch
แล้วใครคือ ONAMO วะ
on your tongue 'cause you love the taste, yeah. These hearts adore everyone, the other these hearts for. Inside this place is warm, outside
เก่งปะเก่งปะเก่งก็บอกให้มา เก่งก็บอกว่าเนี่ยมาแบก GM หน่อย GM อยากขึ้นแกน